ชาร์จเร็วขั้นเทพ catl ขอปฏิวัติวงการ อี วี ด้วยแบตเตอรี่ใหม่ชาร์จเร็วเกือบเท่าการเติมน้ำมันแล้ว ปัจจุบันหนึ่งในปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้าของเหล่าลูกค้านั้น คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ที่ต้องใช้เวลานาน โดยเฉพาะคนที่ต้องเดินทางไกลแบบเร่งด่วน ซึ่งการจอดชาร์จไฟระหว่างทาง อาจทำให้พลาดโอกาสที่สำคัญบางอย่างไปได้ เนื่องจากปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่นั้น มากับระยะเวลาในการชาร์จอย่างน้อย สามสิบ นาทีไปจนถึง สี่สิบห้า นาทีสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างนาน หากเทียบกับระยะเวลาที่ใช้ในการเติมน้ำมัน ทว่าตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าอาจจะไม่ต้องจอดชาร์จนานอีกต่อไป และใช้เวลาในการชาร์จน้อยลงเกือบจะเท่าการเติมน้ำมันแล้ว เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา บริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ที่สุดของโลก อย่าง Contemporary Amperex Technology หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ catl ได้ประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่ใหม่ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต หรือแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติชาร์จเร็วที่เกือบจะเท่าการเติมน้ำมันแล้ว สำหรับแบตเตอรี่ใหม่ที่เปิดตัวนั้น ทางบริษัทเรียกว่า Shenxing Super Fast Charging Battery โดยเป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่รองรับการชาร์จไฟแบบ Ultra Fast Charge ด้วยระยะเวลาในการชาร์จเพียง สิบ นาที ก็สามารถให้ระยะเดินทางได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว ด้วยเวลาดังกล่าวเรียกได้ว่าเข้าใกล้กับระยะเวลาการเติมน้ำมันมากขึ้นแล้ว นอกจากนั้น catl ยังเคลมว่านี่จะเป็นแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี รุ่นแรกของโลก ที่รองรับการชาร์จเร็วในระดับ สี่ ซี นั่นคือตัวแบตเตอรี่จะสามารถรองรับกำลังไฟในการชาร์จได้ สี่ เท่าของความจุแบตเตอรี่ ส่งผลให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มได้ในเวลา หนึ่งส่วนสี่ ชั่วโมง หรือประมาณ สิบห้า นาทีนั่นเอง ปัจจุบันแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ถือเป็นแบตเตอรี่ในระดับเริ่มต้นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า เนื่องจากตัวแบตนั้นจะให้ประสิทธิภาพที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี แต่ข้อดีก็คือมีต้นทุนที่ต่ำกว่า แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ของ catl ได้เผยว่าด้วยสูตรทางเคมีการนำไฟฟ้าใหม่ จะทำให้แบตเตอรี่ใหม่นี้เดินทางได้ไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง รวมไปถึงสามารถใช้งานได้ดีในอุณหภูมิต่ำ ตัวแบตเตอรี่นั้นจะคงรักษาความเสถียรในการชาร์จไว้ได้ โดยสามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามสิบ นาที แม้จะอยู่ในสภาพอากาศ ลบสิบ องศาเซลเซียสก็ตาม สำหรับชุดแบตเตอรี่ใหม่ของ catl นั้น มีแผนจะเริ่มผลิตจำนวนมากภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ก่อนจะถูกส่งมอบให้กับลูกค้าได้ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่ ยี่สิบสี่ ซึ่งโดยหลักๆแล้วปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ของ catl นั้น ประกอบไปด้วย Tesla ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ ฉางอันออโตโมบิล เชอรี่ออโตโมบิล จีลี่ และ Great Wall Motor เป็นต้น ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าหลังจากที่นำมาใช้งานจริงในรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว เจ้าไหนจะเป็นค่ายแรกที่ได้ใช้งานชุดแบตเตอรี่ดังกล่าว ด้วยระยะเวลาในการชาร์จที่เร็วขึ้น บวกกับระยะเดินทางต่อชาร์จที่ไกลขึ้น จะช่วยให้การใช้งานรถยนต์ไฟฟ้านั้นสะดวกขึ้นหรือไม่ และจะช่วยให้ลูกค้าหันมาสนใจรถยนต์ไฟฟ้าได้มากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ด้วยแบตเตอรี่ที่วิ่งไกลได้ถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ และการชาร์จไฟ สิบ นาที สามารถเดินทางได้ไกล สี่ร้อย กิโลเมตร สิ่งเหล่านี้ช่วยให้รถยนต์ไฟฟ้าน่าสนใจมากขึ้นหรือไม่ พอจะแข่งขันกับรถยนต์น้ำมันได้มากขึ้นหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ